สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าค่ะหนิงค่ะ นี่นะคะ กรีดยางเสร็จแล้วก็คือ ตอนนี้ก็จะ แกงหน่อไม้นะคะ ก็มาหา พริกค่ะ พริกเราก็ปลูกไว้นะคะ นี่ เก็บพริกก่อนนะคะ เก็บพริกไปใส่แกงหน่อไม้ก่อนนะคะ เป็นพริกขี้หนูนะนี่ นี่ค่ะ พริกมีสามต้นนะคะ หนึ่งต้น สองต้น สามต้นนู้นนะคะ มีพริก มี มะ บวบนะคะ เก็บพริกมาแล้วนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ ค้างหม้อนะคะ ตั้งหม้อนะคะ ตั้งหม้อหน่อไม้นะคะ เดี๋ยวจะไปหาเห็ดปวกเห็ดโคนมาใส่ก่อนนะคะ ไปหาเห็ดก่อนนะคะ เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ไปไปเราไปหาเห็ดกันนะคะ ไปหาเห็ดกันนะคะ หาเห็ดมาใส่แกงหน่อไม้ก่อนนะคะ ไปสนิม ไปหาเห็ดไป เข้าป่านู่นเรา นี่นะคะ จะไปหาเห็ดก่อนนะคะ เห็ดหาเห็ดมาใส่แกงหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ตั้งหม้อไว้แล้ว ไปหาเห็ดนะคะ เห็ดเคยออกป่านี้นะคะ แต่ก่อนขึ้นมาสวนยางนะคะ ก็จะมาเก็บเห็ดที่นี่นะคะ เห็นเจ้าหน้าที่นะคะ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ลงมาแต่เขานะคะ เมื่อตะกี้นี้ค่ะ หิ้วเห็ดมาด้วยนะคะ อ๋อ เราก็เห็นเห็ดเจ้าหน้าที่ โอ้ยนู่นเจ้าหน้าที่อยู่ที่นู่นเนาะ <laughs> นึกว่าไปแล้ว นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ยังเดินหาเห็ดนะคะ ไม่มีค่ะ ไม่เห็นเห็ดเลยนะคะ เห็ดแถวเราไม่ออกนะคะ เจ้าหน้าที่เดินป่าได้เห็ดเยอะ ไม่มีค่ะ ไม่ออกค่ะ ไม่เห็นเลยนะคะ โอ้โห กลับไปแกงหน่อไม้ก่อน ว่าจะมาหาเห็ดไปใส่ แกงหน่อไม้นะคะ ไม่ได้เลยนะคะ ไม่มีค่ะ ไม่ออกนะคะ แถวนี้ดินยังแห้งอยู่ มันต้องดินชุ่มนะคะ นี่นะคะ ค้างหม้อ อ่า ตั้งหม้อแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราย่าไปหาเห็ดนะคะ ไปหาเห็ดมาใส่นะคะ ได้เห็ดเท่านะคะ นี่ค่ะ ได้เห็ดเท่า สองสามดอกนะคะ ที่จะมาใส่แกงนี่นะคะ คนก็เท่าเห็ดก็แก่นะคะ นี่นะคะ คนก็แก่เห็ดก็เท่านะคะ ไปหาเห็ดคนแก่ก็เลยได้เห็ดแก่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็จะแกง หน่อไม้นะคะ ใส่น้ำยานางเข้าไปนะคะ ใส่น้ำยานางเข้าไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะย่าก็จะตำพริกนะคะนี่นะคะ ที่ตำพริกนะคะ ตอนนี้ใส่น้ำยานางเข้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวตำพริกก่อนนะคะตอนนี้ตำเครื่องปรุงก่อนตำพริกตำข้าวแช่ก่อนนะคะ พอดีเลยข้าวแช่ก็ คงจะ อ่านี่แล้วเพราะว่าแช่นานแล้วนะคะ อ่ะ ติดหม้อนะคะเดี๋ยวจะวางกล้องไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ วางกล้องให้ เอฟ ซี ดูก่อนนะคะ จับกล้องเดี๋ยว เอฟ ซี หัวหมุนเลยนะคะ อ่ะขอวางกล้องก่อนนะคะ ย่าก็จะตำพริกนะคะนี่นะคะ ตำพริกก่อนนะคะ ที่ที่ยังไม่เสร็จนะคะ เถียงก็แบบนี้แหละค่ะเถียงไร่ไม่มีที่วาง ครกนะคะ ตำพริกเสร็จแล้วนะคะ ตำพริกเสร็จแล้วนะคะใส่พริกลงไปนะคะ ก็จะเตรียมการแกงเลยนะคะ เพราะว่า ต้มจืดแล้วตั้งนานแล้วนะคะต้มหน่อไม้นานแล้วหน่อไม้ดวงขาวไม่ได้ต้มนานนะคะ นี่นะคะหน่อไม้ดวงขาวก็ต้ม แป๊บเดียวมันก็ จืดแล้วแป๊บเดียวมันก็ไม่ขมแล้วก็มันหวานนะคะหน่อไม้ดวงขาวหวานนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยว ตำก่อนนะคะตำ ก็จะตำข้าวเบื่อข้าวแช่นะคะ หาที่นั่งก่อน ตำซะดังเลยใช่ไหมคะนี่นะคะ เราก็จะเอาน้ำยานางมาคนนะคะคนก่อนนะคะ คนก่อน หม้อฟดแล้วนะคะ พอหม้อฟดหม้อเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่เข้าไปเลยนะคะ ใส่ข้าวเบือเข้าไปเลยนะคะ นี่นะคะ ใส่ข้าวเบือข้าวแช่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะใส่ ปลาร้าชูรสนะคะ ชูรสไม่ต้องมากนะคะ เพราะหน่อไม้หวานนะคะหน่อไม้เป็นหน่อไม้ที่ดวงขาวจะหวานนะคะ แล้วก็จะใส่ปลาร้านะคะ ปลาร้าก็ปลาร้าธรรมชาติบ้านเรานะคะ ซึ่งทำเองนะคะปลาร้าทำเองนะคะ ใส่ตอนปลาร้าเข้าไปเลย จะเค็มหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ย ไม่เค็มหรอกเพราะมีผักอีกด้วยนะคะ นี่นะคะ อุ้ยเผ็ดตกเลยนี่คือผักนะคะ นี่คือผักนะคะ ผักที่เตรียมไว้นะคะ นี่นะคะใส่ผักเข้าไปนะคะ นี่นะคะ ใส่ผักเข้าไปแล้วนะคะเห็นไหมคะ ได้เยอะเลยนะคะหน่อไม้ไม่เยอะก็ ใส่ผักเข้าไปแล้วก็ได้เยอะเลยนะคะ ทั้งผักทั้งเห็ดนะคะ โอ้ฟ้าก็ร้องนะฝนก็จะตกนะคะ อ้าวสนิมเอาอะไรไปสนิม สนิมสนิม อย่าเอาไป สนิม เอาปลาร้าไปกินซะแล้วสนิมเอ้ย เราก็จะเอา ก้างปลาร้าออกนะคะ เดี๋ยวจะได้ก้างปลาร้า ก้างปลาเข็งด้วยปลาร้าปลาเข็งด้วย โอ้ย ตัวนั้นอยู่ที่ไหนล่ะ มีสองตัวนะ เอาก้างปลาร้าออกก่อน เราไม่ได้ตองปลาร้า เสร็จแล้วนะคะ จะมีการชิมแล้วนะคะ ชิมก่อนนะคะ อร่อยชาบู สุดยอดเลยชาบู แซ่บแซ่บหลายเด้อ มีรสจางอยู่นิดน้อยเราก็ใส่น้ำปลาเข้าไปเล็กน้อยนะคะ โอ้ยปลาแดกล้าเปื่อยนี่ก็คงจะ กลางปลาร้าทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเอาปลาร้าออกก่อน นะคะ เดี๋ยวเป็นก้างนะคะ เอาตอนปลาร้าออกก่อน ก้างปลาร้า โอเคนะคะ สุกแล้วนะคะ สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ สุกแล้วนะคะ น่ากินไหมคะ นี่นะคะ นี่นะคะ น่ากินมากเลยนะคะ ผักบวบก็เยอะนะคะ นี่ค่ะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ